ลดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ นวัตกรรมใหม่ของชาวเกษตรกร เจ้าแรกเจ้าเดียวของดีแน่นอนหมูไม่กลัวน้ำร้อน รับรองการันตี ปุ๋ยดีจึงบอกต่อ รับรองกรมวิชาการเกษตร ปุ๋ยดีจึงบอกต่อ ของดีจึงนำมาบอกพี่น้อง หมูไม่กลัวน้ำร้อน หมูไม่กลัวน้ำร้อน ต้องปุ๋ย ตราหมูไม่กลัวน้ำร้อน ลดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ นวัตกรรมใหม่ของชาวเกษตรกร เจ้าแรกเจ้าเดียวของดีแน่นอนหมูไม่กลัวน้ำร้อน รับรองการันตี ผลิตผล งดงาม ความหวังของชาวเกษตรกร ปลอดภัยราคาถูก เพื่อชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หมูไม่กลัวน้ำร้อน หมูไม่กลัวน้ำร้อน ต้องปุ๋ย ตราหมูไม่กลัวน้ำร้อน ปุ๋ยดีจึงบอกต่อ รับรองกรมวิชาการเกษตร ปุ๋ยดีจึงบอกต่อ ของดีจึงนำมาบอกพี่น้อง ผลิตผล งดงาม ความหวังของชาวเกษตรกร ปลอดภัย ราคาถูก เพื่อชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หมูไม่กลัวน้ำร้อน หมูไม่กลัวน้ำร้อน
ในโอกาสที่ปกติไม่ค่อยจะมีบ่อยนัก นะฮะก็ต้องแสดงความยินดีเพราะโดยทั่วไปแล้วคนที่มาร่วมกันกับพวกเรานั้นเนี่ยไม่ค่อยมีวาระอย่างนี้มักจะมีวาระเรื่องอื่น นะคะเพราะนั้นวาระในการที่มีกิจการ นะฮะในการที่ทำมาหากินนี่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแม้จะอยู่ในความยากลำบากเพราะนั้นเราก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะฮะที่คุณหมูได้มาเปิดบริษัทนี้ นะคะแล้วก็ เกี่ยวข้องกับ ภาคการเกษตรด้วย แล้วก็ทำให้พี่น้องภาคการเกษตรทั้งหลายเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ก็ขอให้บริษัทนี้แล้วก็กิจการของฝ้ายละมุนของคุณหมูและครอบครัวก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปพร้อมกับ เกษตรกรก็ลืมตาอ้าปากได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ลำดับถัดไปขอเชิญคุณจตุพรกล่าวนิดนึงค่ะ
ความจริงเนี่ยนะครับ พี่น้องเราโดยส่วนใหญ่ ก็มีอาชีพเกษตรกร พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับก็เป็นคนบ้านนอกโดยส่วนใหญ่ ก็เป็นเกษตรกร โดยโดยสัญชาตญาณกันแทบทั้งสิ้น นะครับก็อยู่กับท้องไร่ท้องนา ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อวันนี้พี่หมูและครอบครัว แล้วก็ขอให้นะครับปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนบริษัทไว่ละมุนนะครับประสบความสำเร็จอย่างน้อยที่สุด ในบรรดาสินค้าคนเสื้อแดงนั้นควรจะมีอะไรสำเร็จกันบ้าง นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็หวังว่าปุ๋ยของพี่หมูนั้นจะได้เป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จนี้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเชิญ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่วันนี้ พี่น้องร่วมอุดมการณ์ของเราคือคุณพรศักดิ์ศรีละมุนนะครับหรือว่า ฉายาที่เขาเรียกกันว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ยนะครับก็เดินทางมาถึงจุด เริ่มต้นครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของชีวิตการเป็นผู้ประกอบการนะครับนั่นก็คือการเปิดตัวธุรกิจ ปุ๋ย ในบริษัทฝ้ายละมุนนะครับเป็นปุ๋ยนาโน ภายใต้ชื่อแบรนด์หมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับซึ่งผมหยิบดูเนี่ยก็มีหลายสูตรแต่ละสูตรก็จะมีแตกต่างสรรพคุณนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีเก้าสูตรผมก็ถามพี่หมูว่าเอ๊ะตอนเริ่มทำกันเนี่ยนะฮะพี่หมูมีความเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องปุ๋ยเรื่องพืช พืชพันธุ์ธัญญาหารมากน้อยแค่ไหน ก็ได้รับคำตอบว่าชีวิตเนี่ยเกิดเป็นลูกหลานชาวบ้านลูกหลานเกษตรกรนะครับแล้วก็ชีวิตในหน้าที่การงาน ก็เคยเป็นบอร์ดองค์การสวนยางก็สัมผัสกับพี่น้องเกษตรกรในหลากหลายมิตินะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์นี้ ทราบว่าได้มีการ ประสานงานกับนักวิชาการทางด้านการเกษตรนะครับแล้วก็ประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่หมูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หวังใจว่าเมื่อเกษตรกรได้ลองใช้แล้วก็จะทำให้พืชผลของทุกคนทุกท่านเนี่ยงอกงามแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มมูลค่าของผลผลิตให้กับเกษตรกรทุกสาขาอาชีพได้เป็นอย่างดีนะครับเข้าใจว่านี่ราดอะไรก็โตหมดนะครับ
ค่ะพี่หมูคะวันนี้นะคะระเบียบรัฐขอแสดงความยินดีกับพี่นะคะ ค่ะสิ่งที่พี่ทำนั้น เป็นสิ่งที่มาจากใจ เพราะว่าถ้าคนที่ทำงานการเมืองนั้นหัวใจให้ประชาชนอยู่แล้วนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่พี่หมูคงจะได้ช่วยพี่น้องเราชาวเกษตรกรนะคะซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพกลุ่มใหญ่ของประเทศ ให้ลดภาระค่าใช้จ่ายลงนะคะแล้วก็ได้ผลเต็มประสิทธิภาพก็ขอ อำนวยพรให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับ พี่น้องเกษตรกรนะคะแล้วก็พี่หมู อยู่เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการดูแล ให้พืชผลการเกษตรได้ผลดี มีประสิทธิภาพด้วยเงินที่ ไม่มากนักแต่มีคุณภาพและบวกกับหัวใจที่มีคุณธรรมของพี่หมู นะคะให้กิจการขยายตัวทั่วประเทศโดยเร็วค่ะ
ช่วยให้ความอนุเคราะห์ในการที่มาร่วมงานและมาเป็นประธานเปิดงานเพื่อเป็นเกียรติและก็เป็นสิริมงคล ก็บอกว่าได้รับคำอวยพรจากอาจารย์ธิดาแล้วทุกคนจะรวย ผมก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
มาคุยกับพี่หมูกับพี่พีทภรรยาของพี่หมูกันเลยดีไหมคะ
อ่า ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะพี่หมูสวัสดีค่ะพี่พีทสวัสดีค่ะพี่หมูต้องแนะนำพี่พีทอย่างเป็นทางการก่อนนะคะพี่พีทชื่อ
สวัสดีค่ะอีกครั้งค่ะ
ชื่อเธอชื่ออะไรนะ
นั่นไง นี่แหละค่ะคุณผู้ชมประเด็นนะคะปกติเนี่ยสงสัยอยู่แล้วพอพี่หมูเริ่มหันไปถามชื่อสงสัยยิ่งกว่าเดิมอีกและ
ค่ะ ค่ะอันนี้ลูกสาวน้องฝ้าย
อ่าสาวสวยนะคะน้องฝ้ายนั่นเองนะคะ
ใช่เป็นที่มาของฝ้ายละมุนไงคะ
อ่าบริษัทฝ้ายละมุนนะคะแต่ถ้าคือถ้าจะใช้ชื่อบริษัทพรศักดิ์ก็คิดว่าน่าจะแป๊บเดียวไป
อื มน่ารัก สุ่มเสี่ยง
ใช้ฝ้ายละมุนดีกว่านะคะ
ฝ้ายละมุนจะดีที่สุดนะคะ
อ่าค่ะอ่ะถามพี่หมูไปไงมาไงทำไมพี่หมูอยู่ดีคิดอยากจะทำปุ๋ย
ค่ะ
คือคือพี่เดินทางไปทั่วประเทศนะฮะได้พบกับพี่น้องประชาชน ก็พี่น้องเราบอกตรงๆยากจน แล้วก็เป็นเกษตรกรได้ส่วนมาก <coughs> ต้นทุนในการผลิตนี่สูง ผมก็เลยได้คุยกับทั้งน้องทั้งตู่ทั้งเต้น แล้วก็ครูบาอาจารย์นะฮะ คิดว่าน่าจะมี นวัตกรรมอะไรใหม่ๆ มาแบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อช่วยลดต้นทุน
มาช่วยเหลือ
ครับช่วยเหลือ ซึ่งซึ่งที่จริงที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันมียังมีขาดอีกสี่ตัวรวมแล้วเป็นสิบสามสูตร
โอ้เหลืออีกสี่นะคะนี่ยังไม่หมดนะคะ
ทีนี้ก็อันนี้เป็นชนิดผงนะฮะเป็นชนิดผงที่ข้างในเป็นรูปแบบคล้ายๆแคปซูลนะเป็นเม็ดนะฮะคล้ายๆอ่าเป็นผงนะผสมกับน้ำหนึ่งเม็ดเนี่ยของคนอื่นห้าร้อยซีซีของผมนี่พันซีซีของคนอื่นเขาขายร้อยห้าสิบบาทบ้างร้อยแปดสิบบาทบ้างต่อเม็ดแต่ของผมเนี่ยไม่ถึงห้าสิบบาทอะนะฮะซึ่งมันมันต่างกัน สามสี่ เท่า นะฮะเอ่อแล้วก็สูตรพวกนี้ที่ดูดูมันเหมือนกับว่าแพง สูตรเจ็ดสูตรที่จริงเป็นชุดนะฮะแพ็กเกจ นะฮะเป็นแพ็กเกจไม่ใช่ว่าแค่สองตัวนี้
เห็นพี่พิษบอกเป็นสูตรพิเศษยังไงคะพี่พิษ
สูตรเจ็ดพิเศษนี่คือพิเศษจริงๆใส่ปุ๋ยได้ใส่พืชได้ทุกชนิดค่ะ
ค่ะอ๋อใส่พืชได้ทุกชนิดอะไรก็ได้พืชลงหัวก็ได้อ้อยก็ได้ข้าวก็ได้ไม้ผลก็ได้โอ้ โอ้อันนี้แล้วเห็นบอกว่าห้าร้อยซีซีผสมน้ำได้เยอะเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ห้าซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นห้าร้อยซีซีนี่จะใช้ได้นานมาก
หนึ่งพันลิตร ได้หลายไร่นะคะเออ อ่ะให้ท่านประธานนี่คือประธานนะคะ
ผมนะครับคนขับรถ คนขับรถครับ
อ่ะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นก่อนที่ไปท่านประธานเพราะว่านี่ถือเป็นไฮไลท์ถามพี่พิษก่อนว่าหลังจากที่พี่หมูมีไอเดียความคิดบอกอยากช่วยพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าส่วนมากเนี่ยพี่น้องเราก็มีแต่เกษตรกรก็เลยปิ๊งไอเดียอยากจะทำผลิตภัณฑ์ปุ๋ยขึ้นมา ไปปรึกษาพี่พิษหรือได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหมคะ
จริงๆพี่หมูก็มาปรึกษานานมากนะคะ เนื่องจากว่าเขาไปพบเกษตรกร ซึ่งเขาเดินทางบ่อยๆนะเจอเกษตรกรเยอะแยะ ซึ่งใช้ปุ๋ยราคาแพงนะคะ พี่หมูก็มีดำริว่าอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ของถูก เขาก็เลยไปศึกษาเรื่องนี้ประมาณสองปีได้แล้วค่ะค่ะ แล้วก็ไปดูโรงงานที่ผลิตแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมาก แล้วเราก็เอามาพัฒนาสูตรเพิ่มเติม เรามีที่ปรึกษาเป็นพวกอาจารย์นะคะ อาจารย์เกษตรศาสตร์นะคะ ก็ปรึกษาอาจารย์เขา เขาก็เห็นด้วยค่ะ แล้วก็เอาไปพัฒนาค่ะ ก็มาเป็นสูตรของเราเอง ซึ่งจะไม่เหมือนใคร จะดีกว่า
ต้องพิสูจน์นะคะคุณกุลธิดาคุณชุติมาอ่ะทีนี้อีกคนหนึ่งอันนี้สำคัญมากเป็นประธานประธานบริษัทฝ้ายละมุนนะคะคุณพ่อคุณแม่ได้ตกลงกันละเรียบร้อยตกลงปรงใจรอบที่สองนะคะรอบแรกนี่แต่งงานนะคะ <laughs> รอบรอบที่สองตกลงกันอีก
ตกลงรอบแรกนี่ได้ผลผลิตเป็นประธานนะคะตกลงกันอีกรอบนึงจะให้ประธานเนี่ยขยายผลผลิตต่อไป ฟังรายละเอียดแรงบันดาลใจวัตถุประสงค์จากท่านประธานค่ะว่า ผลิตภัณฑ์ของหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ยตั้งใจในฐานะท่านประธานเนี่ยนะคะว่าอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้และได้ผลอย่างไรบ้างดีกว่าอย่างไรจะทำให้คุณภาพชีวิตแบบนี้เลยของเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ยดีขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
เอ่อเขาจะปลูกฝังเสมออะค่ะว่าเอ่อ ให้รักพี่น้องเรา แล้วก็ปลูกฝังว่า ปลูกฝังฝ้ายเสมอว่าเวลาฝ้ายบริหารเนี่ยอย่าคิดถึงตัวเรา คิดถึงพี่น้องเรา อย่าเอาเปรียบเขา และอย่าทำให้เขาลำบากกว่าเดิม ที่คุณพ่อเขามาตรงเนี้ยค่ะ คือเขาต้องการนอกจากจะช่วยทางช่องเราช่องของเราแล้วเนี่ย ก็ต้องการที่จะช่วยพี่น้องของเราจริงๆ โดยที่เอ่อเขาลงไปศึกษาแล้วก็คัดสรรแต่สิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งที่ดีมากๆด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคือฝ้ายเชื่อว่าถ้าเราได้ลองใช้ปุ๋ยของของเราเองแล้วเนี่ยฝ้ายรับรองเลยว่าคือพี่น้องเราจะไม่หันไปใช้ปุ๋ยของยี่ห้ออื่นอีกเลย ขอแค่ให้มาลอง ค่ะ ใช่ค่ะ ขอแค่ให้มาลอง
ทีนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่พี่น้องเนี่ยถามมาเยอะมากเลยบอกอยากมีส่วนร่วมกับพี่หมูเพราะไหนๆพี่หมูก็เป็นคนให้ละก็อยากเป็นคนให้ต่อนั่นก็คืออยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้คิดแผนนี้ไว้หรือยังคะทั้งพี่หมูแล้วก็ท่านประธานแล้วก็พี่พิษด้วย
อันนี้ต้องให้ท่านประธานพูดนะครับ
ในส่วนของตัวแทนจำหน่ายอะค่ะ คุณพ่อก็จะบอกเสมอว่าจะไม่ทำให้พี่น้องเราลำบาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีเงินกี่บาทมาเป็นครอบครัวเราได้ค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็จริงๆแล้วราคาข้างขวดอาจจะดูสูงนิดนึง แต่จริงๆแล้วคือราคาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ เป็นหมูแฟนคลับ ซึ่งการเป็นหมูแฟนคลับเนี่ยก็จะมีสิทธิประโยชน์พิเศษต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนเกิด หรือว่าการทำร่วมกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อในอนาคตนะคะ การแค่ สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นหมูแฟนคลับเนี่ยจะได้ชุดทดลองไปใช้ แล้วก็ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี gift set เล็ก เก้าร้อย บาท gift set ใหญ่ สองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งประกอบไปด้วย สาม สามสูตร คือสูตร สาม สูตร เจ็ด และแพลตินัมจริง ใช้ต่างกัน แต่ว่าไอ้ที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้อะค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกพืช ซึ่งไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ใช้ได้หมดเลย ใช่ อย่างอันนี้นะคะ เอ่อ เป็นชุดใหญ่ gift set ใหญ่จากราคาเต็มเนี่ย ห้าพันสี่ร้อย กว่าบาท ตอนนี้เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย บาท ฝ้ายบอกเลยว่าเอาไปลองใช้อะคุ้ม คุ้มมาก
อ่ะก็มีหลายสูตรนี่แหละค่ะคุณผู้ชมหรือว่าสงสัยสูตรไหนยังไงก็โทรมาสอบถามได้ที่หมายเลข call center ของพี่หมูนะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะบอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะของดีใช้ดีแต่พูดแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เชื่อค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรตัวจริงผ่านการพิสูจน์มาแล้วใช้มาแล้วนะคะว่าผลผลิตดีจริงอย่างที่โฆษณาหรือเปล่านั่งอยู่ตรงนี้ข้างๆนั้นสองท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะเป็นตัวแทนที่ผ่านการอบรมมาจากบริษัท ฝ้ายละมุนเลยนะคะก็คือเป็นตัวแทนอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะสจสิงห์ จากสกลนครนะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะคุณพ่อบุญฐานการมงคลเป็นเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงจากจังหวัดจันทบุรีสวัสดีทั้งสองท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี คือสจสิงห์นะคะอ่าแล้วก็คุณพ่อบุญฐานนะคะ
ครับผม
ผ่านการใช้ผลิตภัณฑ์มาแล้วจริงๆทั้งคู่เลยนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตถามคุณพ่อบุญฐานก่อนนะขออนุญาตแซงคิวท่านสจนิดหนึ่งนะคะคุณพ่อบุญฐานนี่ที่จันทบุรีมีที่กี่ไร่ปลูกอะไรไว้บ้างคะเนี่ย หัวเราะเลยคุณพ่อบอก
ครับ ก็
ค่ะ
ขอขอบพระคุณนะครับ พี่หมูไม่กลัวร้อน เพราะไม่ได้เจอกันสองปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ บอก ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ
ค่ะ
คือเราทำทุกอย่าง
อืม
ที่เรา ทำมาเพื่อประสบความสำเร็จ กับปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำ
ปลูกอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะ
ก็ เอาคร่าวๆก่อนเนาะเพราะว่ามีข้าวโพดนะครับ
ค่ะ
มันสำปะหลัง
ค่ะ
ปาล์ม
ค่ะ
ลำไย
ค่ะ
ถั่ว
ค่ะ
พริก
โอ้
มะเขือ
โอ้
มีครบนะฮะมีครบทุกอย่าง
ครบ
คือความรู้สึกจริงๆ คือมาใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวก่อนปัญหายี่ห้ออื่นที่เคยใช้มาคือผลผลิตก็ไม่ได้ดีอย่างที่เขาโฆษณาใส่ไปดินก็แข็งราคาเป็นไงคะ
แน่นอน ครับ ราคาก็หล่น
ราคา
ก็ตกลงมา
ตกด้วยรายได้เข้าครอบครัวก็ไม่ดี
ไม่ดีครับ
จนมาเจอปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนลองเอาไปใส่กับพืชทุกชนิดที่ปลูกแล้วหรือยังคุณพ่อ
เอามาโชว์ด้วย
เอามาโชว์ด้วย
นะ
ไอ้ส่วนโชว์โชว์นี่คือเอาอะไรมาโชว์ฮะผลผลิตหรือปุ๋ย
<laughs> เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ อำไว้ก่อนได้ไหม
อะไรนะคะ
<laughs> อำไว้ก่อน
อำอย่ามาอำหนูเอาเราเอาเรื่องจริงแล้ววันนี้เราไม่ต้องอำแล้วเราเอาเรื่องจริงเลย
<laughs> นะครับเอาเรื่องจริงเลยนะครับวันนี้เอาเอามาด้วย แต่ว่าอยู่ในหลังรถนะครับ
ผลิตผลเหรอคะ
ครับผลิตผลที่เราเอามาทำ
อ๋อ
เอาลงมาไม่ทัน
เอาลงมาไม่ทันรีบเดี๋ยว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 ได้ดู
นะ ครับ
นะคะอ่ะก็คือพอใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนปุ๊บเป็นไงคุณพ่อเล่านิดหนึ่ง
ก็ มีผลผลิตที่ดีขึ้น
ผลผลิตดีขึ้น
นะครับได้ดีขึ้นมีผลผลิตที่ได้ มากกว่าที่ ที่เราตั้งเป้าไว้
โอ้มากกว่าราคาดีว่างั้น
นะ ครับ
ดินดินเป็นไงฮะ
ดินซุย
ดินซุยด้วยโอ้
ฮะดินซุยด้วย เดี๋ยวนี้ก็ยังซุยอยู่
เดี๋ยวนี้ก็ยังซุยอยู่อันนี้คือผู้ใช้จริงนะคะ
ครับเพราะเราใช้เพิ่งเพิ่ง พ่นเมื่อวานนี้เอง เมื่อวานนี้
ค่ะ
วันซืนนี้
เห็นผลเลยอันนี้จากผู้ใช้จริงมาอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นตัวแทนอย่างถูกต้องจากบริษัทของเราเลยคือตอนนี้มีคนแอบอ้างนะคุณผู้ชมต้องบอกมีคนแอบอ้างว่าเป็นตัวแทนแต่ถ้าเป็นตัวแทนจริงผ่านการอบรม
ครับผม
เป็นอย่างไรบ้างเล่าให้พี่น้องที่ชมรายการฟังหน่อยค่ะปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ครับ คือตัวนี้นะครับผมอ่าปุ๋ยของหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับผม มีคนแอบอ้างนะครับผมบอกว่าเอาไปใช้แล้ว ในตัวนี้นะครับผมก็ต้องมีการผ่านการอบรมของบริษัทเรานะครับผมคนที่จะมาเป็นตัวแทน นะครับผมที่จะนำออกไปจำหน่าย นะครับผมต้องผ่านการฝึกอบรมก่อนนะครับผมในตัวนี้ ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเป็นตัวแทนอย่างถูกต้องเนี่ยนะคะต้องผ่านการอบรมจากทางบริษัท
ครับผม ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่างถ้ามาซื้อกับทางสจสิงห์เนี่ยมั่นใจได้เลย
ครับผม
ตัวแทนของจริงแล้วเอาไปใช้ได้ผลผลดีๆแบบคุณพ่ออย่างแน่นอนนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านที่มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์จริงด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะอ่านะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เรานะคะคุณผู้ชมยังจะไม่หมดแค่นี้ค่ะเรายังมีผู้ที่รู้ลึกรู้ดีเรื่องปุ๋ยเรื่องพืชผลการเกษตรที่จะมาสัมภาษณ์ปรีชาทรัพย์ศรีเมืองนะคะนั่งอยู่ข้างๆแล้วนะคะพี่ออสนะคะสวัสดีค่ะพี่ออสพี่ออสรับไมค์เลยค่ะ พี่ออสนี่เป็นเกษตรกรดูแลเรื่องข้าวนี่นี่ ทำอะไรบ้างคือยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นตัวแทนนะฮะตัวแทนจำหน่ายผิด
อ๋อ
ก็มีลูกค้าที่ทำนา แล้วเราก็คอยดูแลช่วยเหลือเขาในเรื่องปัญหา
อืม
เวลาเขาเกิดปัญหา ไม่ว่าจะเป็นข้าว ไม่ได้ผลผลิต
ค่ะ
พวกศัตรูข้าว
อืม
วัชพืชอะไรพวกนี้เราต้องช่วยดูแลเขาและให้คำแนะนำเขา
ค่ะ ฉะนั้นพี่ออสเนี่ยคลุกคลีเลย
ครับผม
กับปัญหาข้าวกับเกษตรกรชาวนา
ครับ
แล้วหมูไม่กลัวน้ำร้อนกับชาวนาที่ปลูกข้าวนี่พี่ออสแนะนำอะไรไปแล้ว feedback กลับมาจากพี่น้องชาวนาเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคนะฮะจากที่ผ่านมาอย่างเทปที่แล้วที่ออกไปเนี่ยอันนี้คือแปลงนาของลูกค้าโดยตรง
ค่ะ
มีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าไร่เขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาเนี่ยก็ติดต่อกันมาหลายฤดูแล้ว
อืม เป็นไงคะ
นะฮะ ก็ผลผลิตจากสี่สิบห้าไร่นะฮะก็ได้ประมาณห้าสิบห้าเกียนหรือห้าสิบห้าตัน
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ครั้งที่แล้วเนี่ยเกิดปัญหากระทบน้ำด้วย
อ่าน้ำแล้ง
เกิดเกิดแล้งนะฮะอันนี้มันก็เป็นตัวชี้วัดอยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่าผลผลิตผลิตภัณฑ์ของหมูไม่กลัวน้ำร้อนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเป็นตัวช่วยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่าอยากให้เกษตรกรเนี่ยเปิดใจกว้างอีกนิดนึงเพราะว่าทุกวันนี้เกษตรกรเนี่ยยังยังติดเรื่องเดิมๆ
ค่ะ ค่ะ
คำว่าปุ๋ยนะครับ
ค่ะ
คำว่าปุ๋ยเนี่ยนะฮะปุ๋ยก็คืออาหารของพืชนะครับแต่ว่าอาหารของพืชเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบเจ็ดธาตุแต่เวลาเราใส่ลงไปเนี่ยเราจะให้แค่ธาตุหลักๆก็คือ
อืม โอ้
เอ็น พี เค นะฮะบวกกับธาตุอาหารรองนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมพวกนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังขาดธาตุอาหารเสริมอีกนะครับมันก็เลยทำให้ข้าวเนี่ยไม่ได้ผลผลิต
ค่ะ
นะครับพอข้าวไม่สมบูรณ์ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยก็จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจะไม่ได้เต็มที่นะครับ
ค่ะ อืม
ก็เปรียบเสมือนง่ายๆว่าอย่างเราไปทานก๋วยเตี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเนี่ยนะฮะถ้าเราสั่งเส้นใหญ่หรือเส้นเล็กนะครับมันก็จะได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะได้มาจากแป้งใช่ไหมฮะแล้วก็ได้เป็นคาร์โบไฮเดรต
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราเลือกกินอีกสักนิดนึงเราไปซื้อสั่งเป็นเส้นบะหมี่เส้นบะหมี่มันก็ได้คือแป้งเหมือนกัน
อืม
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือ ส่วนประกอบก็คือไข่นะฮะในไข่เนี่ยเรารู้รู้อยู่แล้วว่าไข่เนี่ยมีคุณสมบัติมีคุณประโยชน์มากมายอันนี้ฮะอยากจะเปรียบเปยให้เกษตรกรเนี่ยเข้าใจง่ายๆนิดนึงเวลาเลือกใช้ปุ๋ยนะฮะหรือธาตุอาหารพืชเนี่ยอย่าไปเน้นในเรื่องของปุ๋ยเคมีเป็นหลัก
ค่ะ อืม
เราเสริมนะฮะอยากได้ผลผลิตเนี่ยเราต้องเสริม
เสริมธาตุอาหารที่เขาต้องการปรึกษาได้กับพี่ออสก็ได้นะคะหรือว่าปรึกษาโทรมาที่
ครับใช่ ครับ ครับ
call center ก็ได้นะทีมงานจดเบอร์ call center ให้หน่อยนะคะทีมทีมงานจดหมายเลข call center ให้หน่อยนะคะปรึกษาได้เลย
ได้ครับได้ครับ
แล้ว feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างคะผู้ที่มาใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ก็ ก็ดีมากเลยฮะก็โอเคตอบรับดีมากเพราะว่าก่อนที่เราจะจำหน่ายเขาหรือว่าเราจะให้เขาไปใช้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนทัศนคติแนะนำแล้วก็ให้ความแนวคิดของเขาว่าถ้าคุณอยากได้ผลผลิตเนี่ย คุณอย่าไปเน้นในเรื่องของปุ๋ยเคมีเป็นหลักเพราะปุ๋ยเคมีอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ฮะว่า
อืม
สิ่งที่ได้ลงไปใส่สิ่งที่ใส่ให้กับพืชไปเนี่ยมันแค่เล็กๆน้อยๆก็เหมือนกับเราสั่งก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่นะฮะ
ค่ะ
เราก็จะได้เฉพาะเจาะจงแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ในสิ่งพวกนี้แล้วเนี่ยเราทำความเข้าใจแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้คุณผู้ชม ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ได้เลยนะคะก็จะได้ผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นอันนี้ยืนยันนะคะจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าว
ครับ ครับ
อยู่มายาวนานแล้วนะคะเกษตรกรก็ยอมรับทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะขอบคุณพี่ออสมากๆเลยค่ะที่เอาประสบการณ์ดีๆมาบอกเล่ากันนะเปิดใจ
ครับผม ครับ
แล้วลองใช้ดู
ครับ
การันตีไหมคะพี่ออสในฐานะผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวเนี่ย
อ๋อก็ ก็ ถ้าจะให้การันตีผมต้องถามตัวเกษตรกรก่อนว่าเปิดใจหรือยังถ้าเกษตรกรสามารถเปิดใจเนี่ยเราก็สามารถการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่นะคะขอบคุณพี่ออสมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ